ทุกวันนี้มิจฉาชีพได้พัฒนากลลวงใหม่ๆ เพื่อหลอกล่อ ล่อลวงเหยื่อให้หลงเชื่อ ซึ่งเป็นภัยอันตรายที่เกิดขึ้นในสังคมขณะนี้ เมื่อไม่นานมานี้ได้มีการนำเทคโนโลยี เอ ไอ Voice Cloning มาใช้ในการปลอมเสียง ปลอมแชท ปลอมคลิป หรือที่ใครหลายคนเพิ่งจะเคยได้ยินว่า Deepfake Social Maker หรือ Fake Voice ซึ่งเทคโนโลยีโคลนเสียงหรือที่เรียกว่า Voice Cloning เป็นการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์มาใช้ในการสังเคราะห์เสียงคนขึ้นมา และนำเสียงที่ได้ไปปรับใช้งาน โดยรูปแบบไปปลอมเป็นเสียงที่ได้จากเสียงบันทึกคนกำลังพูดคุย สามารถที่จะทำสำเนาเสียงของคนคนนั้นให้พูดคำหรือประโยคต่างๆได้ตามที่คุณพิมพ์หรือป้อนข้อมูลลงไป ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนี้ทำให้เสียงที่สร้างจากคอมพิวเตอร์มีความแม่นยำและเสมือนจริงจนน่าตกใจ ไม่เพียงแต่สามารถจับเสียงของคุณได้ แต่ยังสามารถจับจังหวะ น้ำเสียง และการลื่นไหลในการพูดและการหายใจของคุณได้ด้วย จึงเพิ่มโอกาสให้ผู้ไม่ประสงค์ดีและมิจฉาชีพนำไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ได้ และในทางกลับกันก็ยังทำให้เกิดความกังวลมากขึ้นเช่นกันว่า เทคโนโลยีดังกล่าวอาจถูกนำไปใช้ในการสร้างภัยคุกคามด้านอาชญากรรมไซเบอร์ เพื่อใช้เสียงที่สร้างขึ้นมานี้ไปหลอกลวงคนอื่นหรือคนใกล้ชิดของคุณในขณะที่กำลังสนทนากันอยู่ ลองมาดูตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริงกันค่ะ
เอ๊ะเบอร์ใครโทรมาเนี่ยไม่คุ้นเลยฮะ อืม ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหล นี่ออฟเองนะ เออ พอดีเพิ่งเปลี่ยนเบอร์มือถือใหม่อ่ะ
อ้าว อืมถึงว่าเบอร์ไม่คุ้นเลยนี่เปลี่ยนเบอร์เลยใช่ไหมแล้วเป็นไงมั่งล่ะไม่ได้คุยกันนานเลยนะ
พอดีตอนนี้ออกมาซื้อของอะแก แต่เงินสดไม่พอ โอนให้ก่อนได้ไหมสักสามพัน เดี๋ยวตอนเย็นถึงบ้านเราจะโอนคืนให้นะ
อ๋อได้ได้สิงั้นก็อ่าเดี๋ยวส่งเลขที่บัญชีมานะแล้วก็เดี๋ยวจะโอนให้
เดี๋ยวส่งเลขบัญชีให้ทางข้อความนะ ขอบคุณมาก
โอเค
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มิจฉาชีพโคลนเสียงเป็นออฟ ซึ่งเป็นเพื่อนเก่าของเหยื่อ และหลอกลวงให้เหยื่อเชื่อเพื่อโอนเงิน จากนั้นเหยื่อได้หลงเชื่อโอนเงิน โดยไม่ได้ตรวจสอบชื่อบัญชีธนาคารของผู้รับให้ชัดเจน และเหยื่อไม่ได้รับเงินคืนตามที่มิจฉาชีพได้แจ้งไว้ จากนั้นเหยื่อจึงหาทางติดต่อไปยังออฟ และทราบว่าออฟตัวจริงไม่ได้เป็นผู้โทรไปขอยืมเงิน ตอนนั้นเหยื่อจึงรู้ว่าโดนมิจฉาชีพหลอกลวงเรียบร้อยแล้ว
หากท่านได้เจอเหตุการณ์ดังกล่าว ควรดำเนินการดังนี้ ข้อ หนึ่ง อย่าเพิ่งกดโอนเงินหรือลงโปรแกรมใดๆ โดยควรติดต่อกลับไปยังบุคคลที่ถูกอ้างชื่อนั้น โดยใช้ข้อมูลติดต่อที่เราค้นหาเองหรือที่เราทราบอยู่แล้ว เพื่อสอบถามและยืนยันตัวตนว่าเป็นบุคคลที่เรารู้จักหรือติดต่อเรามาจริงหรือไม่ ข้อ สอง หากมีการส่งเลขที่บัญชีเพื่อให้ท่านโอนเงิน ให้ตรวจสอบชื่อนามสกุล เพื่อยืนยันความถูกต้องของบัญชีปลายทาง หากไม่ใช่ชื่อสกุลของบุคคลที่ท่านรู้จัก ให้สงสัยก่อนว่าเป็นบัญชีปลอมของมิจฉาชีพ และกำลังถูกล่อลวงให้โอนเงิน อย่าเพิ่งหลงเชื่อ ข้อ สาม หากมีการส่งลิงก์บางอย่างมาให้ อย่าเพิ่งคลิกเลือกโดยทันที เพื่อป้องกันการลงโปรแกรมของมิจฉาชีพในอุปกรณ์ หากสามารถกระทำได้ ควรตรวจสอบ ยู อาร์ แอล ของลิงก์ดังกล่าวว่ามีความน่าเชื่อถือหรือไม่ ข้อ สี่ หากมีการส่งลิงก์มาให้เรา และเราเผลอกดลิงก์ดังกล่าว และมีการติดตั้งแอปพลิเคชัน ให้ตรวจสอบว่าแอปพลิเคชันนั้นน่าเชื่อถือหรือไม่ โดยในกรณีที่ท่านใช้งานระบบปฏิบัติการ Android หรือ iOS ก็ควรดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจาก Apple App Store หรือ Google Play Store หรือแหล่งที่น่าเชื่อถือโดยผู้ให้บริการที่เกี่ยวข้องเท่านั้น เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถป้องกันตนเองจากมิจฉาชีพที่ปลอมเป็นเสียงคนรู้จักได้แล้วครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ